ขอโทษจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้มีเจตนาที่จะรู้สึกว่าเราก็คิดน้อยด้วยอะไรเงี้ยในมุมหนึ่งคือเราไม่ได้คิดอะไรจริงๆอ่ะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าเราก็มันแบบมันน่าหมั่นเขี้ยวอ่ะผมเห็นคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าข้างในเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วหมายถึงว่า ไปกอดตรงเนี้ยมันแบบใกล้กับบริเวณแบบหน้าอกอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจใน concern นั้นเพราะว่าจริงๆแล้วพูดตามตรงคือเราก็ไม่รู้ว่าหมายถึงว่าข้างใน
จริงๆเขาคือใคร
ที่ไม่ใช่น้องหมีเนยเป็นหมีจริงๆหมายถึงว่า
ยอมรับเลยว่าปมดราม่าก่อนหน้านี้นะคะ ที่นักร้องนักแสดงหนุ่มบิวกิ้นพุทธิพงศ์มีการจับหน้าท้องมาสคอตดัง น้องหมีเนยฉ่ำขวบค่ะ เป็นสิ่งที่ทำไปเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะความรักแล้วก็เอ็นดูหมั่นเคี้ยวนะคะ เพราะว่าน้องหมีเนยเขาก็อ้วนตุบตับค่ะ แต่พอเกิดดราม่าแล้วก็มีแฟนคลับส่วนหนึ่งของหมีเนยติงว่าที่ดราม่ากัน ก็เพราะอาจไปโดนบางส่วนของผู้สวมใส่หรือเปล่าก็เลยเข้าใจเหตุผลได้ ก็ตั้งใจขอโทษจริงๆนะคะแต่ว่าทั้งหมดทำไปเพราะชื่นชอบหมีเนยไม่ต่างจากทุกคน งานนี้เลยสยบดราม่าได้ทั้งที่ก็มีแฟนคลับส่วนหนึ่งบอกว่าจริงๆไม่ใช่ความผิดของบิวกิ้นเลย เพราะว่าแฟนคลับหลายคนมีการสัมผัสมาสคอตมาตลอด แล้วก็ไม่ได้ละเมิดถึงตัวบุคคลใดค่ะ อีกดราม่าหนึ่งที่ต้องตั้งโต๊ะแถลงเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของพีพีกฤษฏ์ค่ะ เจอปัญหาให้ต้องเคลียร์เหมือนกันหลังจากที่ต้นสังกัดก็คือพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ร่อนแถลงการว่าได้ส่งตัวแทนทางกฎหมายเข้าดำเนินคดีกับซาแซงหรือกลุ่มแฟนคลับที่คุกคามความเป็นส่วนตัวของศิลปิน แล้วก็ขอให้เคารพความเป็นส่วนตัวด้วยประเด็นนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทั้งคู่เจอมาตลอดจนบอกว่ารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีความเป็นส่วนตัว กรณีล่าสุดของพีพีคืออยู่ใกล้รัศมีบริเวณบ้านค่ะ แล้วก็ความช่างสังเกตเนี่ยทำให้รู้ตัวว่ามีคนหน้าเดิมๆติดตามมาตลอด ปัญหานี้แม้ดำเนินการได้ทางกฎหมายแต่ก็ป้องกันได้ยากนะคะ ศิลปินทำได้เพียงขอความร่วมมือเท่านั้น พีพีเองถึงขั้นบอกว่ากระทบจิตใจเหมือนกัน แล้วก็เกิดความกลัวที่จะเข้าไปใกล้ชิดกับแฟนคลับในบางงาน เจ้าตัวก็เสียใจอะค่ะที่ความกลัวนี้ทำให้แฟนคลับหลายคนที่น่ารักเสียโอกาสไปด้วย
คือจริงๆก็มีกลัวนะครับผมจริงๆถ้ายอมรับตรงๆเลยบางครั้งที่เราไปอีเวนต์บางครั้งอะไรอย่างเงี้ยที่พีรู้สึกว่าแบบพีไม่อาจจะไม่ได้ลงไปใกล้ชิดแฟนคลับมากอะไรเงี้ยเพราะเราก็กลัวว่าจริงๆแล้วอาจจะมีบุคคลพวกนี้อยู่ในแบบใช่อยู่ใน area ตรงนั้นหรือเปล่าอยู่ในแฟนๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเราไม่รู้เจตนาเขาจริงๆแต่ว่า โอเคเราก็รู้สึกว่าเราทุกๆคนที่มาหาเราเราเชื่อว่าทุกๆคนรักเราแล้วก็เราก็อยากจะให้ energy ดีๆให้ความสุขกลับไปเหมือนกันครับผมมีบางครั้งที่ก็รู้สึกนอยจริงๆครับว่าแบบเฮ้ยหรือจริงๆเขาอยู่ในนี้หรือเปล่าเราก็กลัวความปลอดภัยของเราด้วย
มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ แจ้งความไปแล้วเรียบร้อยครับผมดำเนินคดีไปแล้วเรียบร้อยครับ
คือเขาเป็นคนที่ observe สิ่งรอบตัวอยู่ตลอดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็ผมว่าก็เป็นเรื่องดีที่เขารู้ว่ามีคนตามเขาอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆก็เนี่ยจริงๆแล้วผมแล้วก็หมายถึงว่าทุกๆคนนั่นแหละทุกๆคนทั้งทีมงานอะไรเงี้ยเราก็มีการคุยกันอะไรเงี้ยเพราะเขามีอะไรเขาก็จะมาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยก็จะมีการเหมือนกับว่าเหมือนส่วนหนึ่งเขามาเล่าให้ฟังคือเขาก็มาเตือนผมด้วยนะว่าเอ้ยเขาก็เป็นห่วงว่าเอ้ยระวังนะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหมายถึงว่าเราทุกคนก็ช่วยกันคิดช่วยกันหาทางออกว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีการจัดการยังไงอะไรเงี้ย
เรื่องนี้ก็ต้องจัดการนะคะ ส่วนเรื่องงานเนี่ยสองหนุ่มเขามีโปรเจกต์ให้ตามต่ออีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง งานแสดงแบบคู่และเดี่ยว รวมถึงงานในระดับอินเตอร์ด้วยค่ะ